ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
คนสมัยก่อนจะเป็นคนที่สุขง่ายแต่ว่าทุกข์ยาก จะทุกข์แต่ละครั้งเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกิน แต่คนสมัยปัจจุบัน สุขยากแต่ ทุกข์ง่าย คือวันวันหนึ่งไปยุ่งกับธุรกิจมากจนกระทั่งลืมลืมธุระจิต ลืมธุระเรื่องจิตใจ จ้ะมัวแต่ไปยุ่งกับธุรกิจ เพราะฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีที่มันเจริญก้าวหน้า เวลาเข้าไปยุ่งเกี่ยวถ้าเราไม่มีพุทโธโลยีเข้าไปกำกับเนี่ย วิวัฒนาการมันจะกลายเป็นวินาศนาการมันจะทำร้ายเรา เราไม่สามารถที่จะอยู่อย่างปกติสงบเย็น เรื่องอะไรที่คนโบราณไม่เป็นทุกข์เดี๋ยวนี้เราเอามาทุกข์หมดเลย คนสมัยก่อนเดินกัน ยี่สิบสามสิบ กิโลเดินได้ อาตมาสมัยเด็กๆก็เดินได้พอที่บ้านซื้อรถจักรยานมาคันหนึ่งปั๊บ หลังจากนั้นเดินไม่ได้จ้ะ ทีนี้มันจักรยานมาคันหนึ่งเราพี่ชายอีกสามคน จักรยานคันเดียวมันก็คอยแย่งกันนะ นะเพราะฉะนั้นเวลาจะแม่จะใช้ไปซื้ออะไรบอกก็เดี๋ยวคอยจักรยานก่อน คือให้เดินนะเดินไม่ได้ พอมามีรถเครื่องปั๊บ จักรยานไม่ได้ พอมีรถกระบะปั๊บ รถเครื่องไม่ได้ พอมามีรถเก๋งปั๊บ กระบะไม่ได้ดูสิเห็นไหม มันค่อยๆเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป แล้วก็หงุดหงิดง่ายทุกข์ง่ายคนเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนคนเวลาจะจีบกัน เขียนจดหมาย ส่งไปรษณีย์เจ็ดวันกว่าจะไปถึงมัน ของมันฝ่าจะตอบมากัดจนปอกปากกาบูบี้หมดแล้วมันฝ่าจะเขียนตอบมาเขียนสามวันส่งอีกเจ็ดวันตกลงเดือนหนึ่งจะได้คุยกันอย่างมากก็แค่สองครั้ง เดี๋ยวนี้พอคิดถึงกันปั๊บโทร พอสี่กริ้งอะไร ทำไมไม่รับ แค่สี่กริ้งแค่นั้นมันหงุดหงิดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นคนปัจจุบันทุกข์ง่ายทุกข์ง่ายเพราะว่าเขาไม่เข้าใจแล้วก็รอไม่เป็นตรงนี้สำคัญจ้ะคอยไม่เป็น แล้วต่อไปคนจะค่อยๆทุกข์ง่ายขึ้นง่ายขึ้นถ้าเขาไม่หันกลับมา ดูเรื่องจิตใจไม่หันกลับมาพัฒนาด้านจิตใจ หลักสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการโอปนยิโกนะน้อมเข้ามาภายใน ยามแสงแดดแผดเผา เราเป็นทุกข์ ยามสายฝน กระหน่ำชุก ซุกหัวหนี แต่แดดฝน ผสมผสานพลันทวี เป็นสายรุ้งหลากสีสรานตา ชอบคนแต่งบทนี้มากเดี๋ยวช่วยสาธุให้หน่อยด้วย แต่งเองชอบเองไม่มีอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวครับ หัวเราะนี้รู้สึกตัวและเคยชิน ใครเคยชินอีกแล้วยกมือสิจ้ะสาธุให้ตัวเองด้วย การที่เรารู้ว่าเคยชินแสดงว่า รู้สึกตัวละก็คือรู้ตาม นี่หลักปฏิบัตินะวันนี้อยากให้หลักนิดหนึ่ง โยมไม่ต้องจดนะเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในเล่มเนี่ยเดี๋ยวแจกทุกคนจ้ะแจกทุกคนใครไม่เอายกมือ โอเคจ้ะ <laughs> ก็เตรียมมา หนึ่งร้อยห้าสิบเล่มน่าจะพอนะน่าจะพอโยมจ้ะ หลักปฏิบัติอยากจะให้ลองสังเกต สังเกตใจไว้เรื่อยๆอย่างที่เด็กเขาเริ่มเห็นนะเพียงแค่ดีใจเขาเห็นและอาการดีใจที่เกิดขึ้น แล้วก็แล้วแต่จากความถนัด จะดูกายก็ได้ดูใจก็ได้ วันนั้นเป็นแนะโยมเรื่องการปฏิบัติบอกว่าวิธีการสังเกต วันวันหนึ่งปกติแล้วส่วนมากเราจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเองเท่าไหร่ส่วนมากวันวันเราจะไปอยู่กับความเคยชิน จนกระทั่งลืมความรู้สึกตัวแล้วโดยเฉพาะพวกคิดเก่งๆวันๆจะไปอยู่กับความคิด จนลืมความรู้สึกตัว วันวันหนึ่งที่จะรู้สึกตัวจริงๆเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงสี่ไม่ถึงสามไม่ถึงสองและไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเราจะไปอยู่กับความคิดแทบตลอดทั้งวัน ดึงอดีตมาขบเคี้ยวพอเคี้ยวเคี้ยวจนเบื่อปั๊บดึงอนาคตมากังวล พอดึงมาสักพักเบื่อปั๊บดึงอดีตมาเคี้ยวต่อ พอเบื่ออดีตปั๊บดึงอนาคตมากังวลตกลงวันวันหนึ่งเราไม่ได้มีชีวิตจริงๆเราจะอยู่กับความคิดอยู่กับความฝัน เรียกว่าฝันทั้งกลางวันฝันทั้ง กลางคืนกลางคืนอัดเป็นควัน พอกลางวันไฟลุกโพลง ไปเผาศพในโลงผองคนตายเผาคนตาย โลกมีปัญหาเดียวหน้าสั่นเสียวจนใจหาย ตายใจหรือตายกายไหนตายลึกนึกให้จบ เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากเป็นข้อคิดว่าวันวันหนึ่งของเรากลางคืนนอนนะอันนั้นเรียกว่าฝันกลางคืนแต่กลางวันที่ทำงานอยู่เนี่ยฝันได้ไหม ได้ ความคิดก็คือไปอยู่กับความคิดจนกระทั่งลืมความรู้สึก
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโณ วัดบางปรากฏ นครนายก อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าชิคาโก เรื่องหนึ่งใจให้ธรรมะ